ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้นำเสนอ ตัวเวฟ100ตัวทนเลยตัวนี้ ขวัญใจแรงงานเลย ใช้อึดใช้ทนต่อพ่วง ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนี้ตัวนี้ทนทานประหยัดน้ำมันครับดูแลง่าย อะไหล่ก็ ราคาไม่แพงมาก ของ Honda ต้องยอมรับดูสภาพภายนอกก่อนครับ สวยๆ ชุดสีเดิม มาติดสติกเกอร์ใหม่ครับก็เก็บซี่ลวดใหม่ เพราะเป็นรถบ้านค่อนข้างแดงหน่อย ขัดขึ้นซี่ใหม่ พ่นดุมใหม่เรียบร้อยแต่เครื่องเดิมดีครับ นิ่มเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เครื่องนิ่มเงียบ สวยๆ นิ่มๆ ครับ <laughs> จดทะเบียนปี 49 ราคา 17,500 บาทครับ คันนี้ทะเบียนไม่ขาดนะ ภาษี 65 เลยครับ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ มาไม่ถูกก็โทรเลยครับเบอร์ 0846005813 มาดูมาทดลองขับถูกใจราคาลดได้ครับ โอเคครับ ตัวเครื่องผมรับประกันให้ด้วยนะครับ2 เดือน ยังไงแวะมาลองก่อนก็ได้ครับเครื่องนิ่มดี